สวัสดีค่ะทุกคน มีบ้านอีกหนึ่งหลังจะมานำเสนอนะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะคะ ในพื้นที่2 ไร่ 1 งานด้วยกันนะคะ ทุกคน ดูหน้ากว้างของบ้านนะคะ หน้ากว้างทั้งหมด 50 เมตร ลึกเข้าไป 60 เมตรนะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้โง่เฮงดีมากๆ เนื่องจากว่า ด้านหน้าของแปลงเนี่ย ก็จะเป็น พื้นที่ติดถนน ส่วนด้านหลังจะเป็น slope ขึ้นไป ซึ่งบ่งบอกถึงโง่เฮงที่ดี บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ เป็นติดถนนลาดยางเลยนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้ก็จะไปวัดป่าภูก้อน วัดป่านาคำน้อย วัดป่านาคำน้อยอยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ ไม่ถึงกิโลด้วยกันนะคะ แล้วก็ศูนย์ราชการก็ไปทางนี้นะคะ ไม่ถึงกิโลเช่นกันนะคะ ที่นี่ก็หมู่บ้านนาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แล้วที่สำคัญตรงข้ามกับบ้านนะคะ มีสวนปาล์มสวยๆแบบนี้นะคะ วิวสวยมากทุกคนนี่เลย เพื่อนบ้านมีนะจ๊ะ เพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้นแล้วก็ของบ้านของยายนะคะเนี่ยค่ะ บ้านของยายนะคะ นี่เลย เพื่อนบ้านเรามีนะคะ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย หลังนี้ก็ใช่นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ หลังนี้ค่ะ แล้วก็ถัดไปอีกหนึ่งหลัง หลังของ ด้านหลังของหลังสีส้มจะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เนี่ย นี่เลยเพื่อนบ้านหนึ่งหลังสองหลังสามหลัง สี่ห้า มีบ้านทั้งหมด5หลังนะคะ ในส่วนของคุ้มตรงนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า หน้าบ้านนะ มีเสาไฟด้วย แล้วก็มีหลอดไฟให้ด้วย หลอดไฟแสงสว่างนั่นเอง แล้วก็มีต้นมะม่วงหน้าบ้านด้วยนะคะ ออกลูกทั้งปีเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ด้านหน้าบ้านก็เข้ามาก็จะเห็น น้ำบาดาลเลย ทุกคนนี่เลยค่ะ มีเจาะน้ำบาดาลเลยให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่นี่น้ำไหลไฟสว่างนะคะ ทุกคนเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะคะ มีม้าหินอ่อนด้วยนะคะ ใครที่ชอบเลี้ยงปลาหน้าบ้านนะคะ นี่เลย จะสังเกตได้ว่าหน้าบ้านของเราทำเป็นประตูบานเลื่อนได้นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะราคาแพงเช่นกันนะคะ ใครที่ จะมาซื้อไว้ก็น่าสนใจเช่นกันนะคะ แล้วตัวบ้านก็ปูกระเบื้องไว้แล้ว แต่ว่าอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะ เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เขาไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ นี่เลย แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตัวบ้านเนี่ยรกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมด้านหน้าบ้านเนี่ยอุ้ยขนลุก ด้านหน้าบ้านของเราเนี่ยนะคะ สามารถปลูกผักได้นี่เลย มุ้งลวดมีไหมมุ้งลวดไม่มีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอดูใกล้ๆ แต่ว่าเหล็กดัดเนี่ยมีแน่นอนนะคะ มุ้งลวดไม่มีนะคะ มีแต่เป็นผ้าม่านด้านในนะคะ นี่เลย ผ้าม่านลายสก๊อตนะคะทำอย่างดีนะคะ กระจกสีชาค่ะ ทุกคนกระจกสีชานะคะ ตัวบ้านทำ เป็นเหล็กนะคะ นี่เลย มิดชิดนะคะ ฝนไม่สาดนะ แต่ว่าต้องรื้อ ความรกสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ปลูกผักงามเลยทีเดียวนะคะแล้ว เย็นดีร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ บ้านติดถนนแบบนี้ ด้านหน้าบ้านก็มองเห็นต้นปาล์มสวยงามมาก อันนี้น่าจะเป็นลูกหว้าหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ แต่ว่าสามล้อนี่ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตถามเจ้าของบ้านก่อนนะ ทุกคนสังเกตดูไหมคะว่า ตัวพื้นที่หลังบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัว หลังบ้านเป็น slope ขึ้นไปเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์โหงวเฮ้งดีนะคะ ใครที่จะมาซื้อแปลงนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะนี่ แล้วที่สำคัญปลูกแก้วมังกรไว้ด้วยค่ะ ทุกคนนี้เลยค่ะ มีแก้วมังกรด้วยนะคะ โอ้ของยายบอก โอ้ของแม่ ของแม่ของแม่ค่ะ ขอโทษทีค่ะ ทุกคน คือแม่เขาปลูกเป็นแดนนะคะ แต่ถ้าใครอยากก็มาขอกินกับแม่ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่รกนิดนึงก็อุ๊ย รกนิดนึงแต่ว่า ถ้ารื้อดีๆนี่สามารถปลูกผักปลูกผลไม้ได้เลยนะคะ นี่เลย หลังบ้านของเรา ไม่ได้ทำความสะอาดกันทรงกันศาสตร์มีแล้วนะคะ จะเป็นผ้าใบนะคะ นี่เลยค่ะ พื้นที่ของเรา
ย่างขึ้นไปพู
ย่างขึ้นไปแม่บอก <laughs> เนี่ยค่ะ สังเกตดูดินเลยนะคะ ดินงามมากๆ ที่นี่อำเภอนายูงเนี่ยจะเป็นดินมีสองประเภทนะคะ จะมีดินขี้มอดแล้วก็ ดินขี้มอดแล้วก็ดินร่วน แต่อันนี้น่าจะเป็นดินขี้มอดสารอาหารดีนะคะ เมื่อก่อนปลูกยางพารานะคะ ได้โละออกไปเร็ว ชันเหมือนกันนะทุกคน นี่เลย แล้วสมมุติว่าใครซื้อพื้นที่ตรงนี้แล้ว อยากจะปลูกบ้านอีกหลังไว้ชมวิวสามารถปลูกได้นะ แล้วแต่ความชอบเนาะแต่ว่าสำหรับป้าอ้วนแล้ว จะไม่เอาดินตรงนี้ออก แต่ถ้าใครไม่ชอบจะขายหน้าดินก็ได้นะคะ ได้เงินอีกนะคะ นี่เลย เริ่มเมื่อยละ ผู้เฒ่า <laughs> นี่ค่ะทุกคน ด้านบนมีต้นมะม่วงเดี๋ยวจะขึ้นมา ให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ มีเขตหลักแดนชัดเจนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวหมุนให้ดู หมุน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  แบบนี้ มองเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ๊ย อย่า หมาจะกัดอีกแล้วทุกคน อย่า ดูดูดู ไม่ได้มาทำอะไรลูก โอ๊ย เบิ่งเบิ่งแม่บ่ได้มาเฮ็ดหยังดอกลูก นี่ค่ะ เห็นวิวไหมทุกคนมองเห็นภูเขาสวยงามมาก ดังนั้นสามารถปลูกบ้านได้อีกหลังด้านบนเลยนะคะ เป็นบ้านตากอากาศได้นะคะ หรือจะปลูกผลไม้ก็ได้ข้างบนเย็นดีมากลมโกรก แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นภูเขาลูกนี้ไหม ที่เป็นวัดป่าภูก้อนนะคะ ส่วนที่เป็นหลักๆนี่เป็นศูนย์ราชการทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่เลยเป็นศูนย์ราชการของอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ภูเขาลูกนี้เป็นวัดป่าภูก้อน ใครที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกแบบนี้ ในราคาเพียง 490,000 นะคะ ในพื้นที่2 ไร่ 1 งานด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่เลย หายากแล้วนะคะ ราคานี้นะคะ รีบมาเอาด่วนเลยนะคะ ก่อนจะขายหมดก่อนเด้อ ทุกคนสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวหมุนให้ดู 360 องศา แต่ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะ เป็นของคุณยายนะคะ นับแต่ตรงหลักแดนนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ บ้านยาย ยายใจดีนะคะ แต่ต้องรื้อป่าออกนิดนึงนี่เลยค่ะ เนี่ย ถ้าติดถนนดำ มีเสาไฟ มีหลอดไฟ นี่เลย ทางนี้อ๋อลืมบอกไป ทางอันนี้ไปน้ำโสม ทางนี้ไป ศูนย์ราชการไปนาคำน้อย แล้วก็ ออกไป ถนนเส้นนั้นก็จะออกไปเซเว่นอีเลฟเว่นโรงพยาบาลนายูงได้นะคะ เดินทางเพียง 5 นาที 5 <laughs> นาทีนะคะ ทุกคนไม่ไกลเลยนะคะ เพราะว่าแค่เสี้ยวหมู่บ้านประมาณ2 กิโล 2 กิโลเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่แบบนี้อยู่ ราคานี้คุ้มมาก ถ้าได้ขายนี่ ขายออกดิ คนโทรตามแน่นอนจริงค่ะ ใครไวใครได้นะคะ ทุกคนนี่เลย ค่ะ โอเค แล้วถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ โทร 098-115-8495 098-115-8495 Facebook หมอลำสุภาพรธาตุทองนั่นเองค่ะ หมอลำสุภาพรธาตุทองค่ะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย กับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ วิวสวยๆ มีน้องหมาด้วย นี่ค่ะ นี่เลย เนี่ย วิวสวย ฝนกำลังจะตกเลย ไปแล้วทุกคน ฝนจะตกแล้ว บ๊ายบาย